ชุมชนบ้านพร้าวเหนือนะครับ สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ อนุรักษ์ให้ ยืนยาวนาน คือชุมชนบ้านพร้าวเหนือ หลายสิบปี ถ้าหากขาดขบวนบ้านพร้าวเหนือ งานนั้นจะหงอยไปนะครับจะไม่สมบูรณ์ ปีนี้ ผู้ใหญ่จิ๋วพร้อมด้วยคณะกรรมการ เสียสละเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวลูกหลาน พร้อม ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ หรือตัวแทนชาวบ้าน นะครับพร้อมเพรียงกัน ไม่เลือก สีสันวรรณะ ไม่เลือกชั้นวรรณะ บ้านพระเหนือรวมพลังสามัคคีในครั้งนี้ อลังการเป็นที่สุด การควบคุมดูแลจาก
หมากเบ่งขันดอกไม้พร้อมเทียมไฟทั้งรางวัลนี้
ลำพองสุทนนะครับรองประธานสภานะครับวันนี้ ชาวบ้านพร้าวเหนือ เต็มที่จริงๆ
บ้านพร้าวน้อมธรณี
ที่หนึ่งเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บวกเงินสนับสนุน สามหมื่น รวมเป็น ห้าหมื่นห้าพัน จะจบกับขบวนไหน สิบแปดนาฬิกาทราบผล ครับเออ รางวัลที่สอง สองหมื่นบาทพร้อมเงินสนับสนุน สามหมื่นรวม ห้าหมื่นบาทนะครับรางวัลที่สอง ลำดับไหนจะได้รอชม นะครับไม่เกิน สิบแปดนาฬิกา รางวัลที่สาม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมเงินสนับสนุนรวม สี่หมื่นห้าพัน บาท รางวัลที่สี่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บวกเงินสนับสนุน สามหมื่น บาทรวม สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ รางวัล จะรางวัล ถึงไม่ได้ในการตัดสิน ขบวนเข้ามาหมู่บ้านละ สามหมื่น บาทเงินสนับสนุนจากเทศบาลตำบลกวนวันองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายท่านยุทธนาศรีตบุตรคณะสมาชิก สว และก็สจ โดยเฉพาะท่านสมบัติพระแดงพันธ์ ท่านเอกชัยหัสดีสนับสนุนหมู่บ้านละ ห้าหมื่น บาท อบจสนับสนุนหมู่บ้านละ หนึ่งหมื่น บาท รองอนุกูลเจตจำนงสนับสนุนหมู่บ้านละ หนึ่งพัน บาทแปดหมู่บ้าน แปดขบวน เงินรางวัลไม่เท่าไหร่ ความยิ่งใหญ่อลังการของหมู่บ้านพร้าวเหนือหมู่สาม วันนี้จะล้มแค่ไม่ได้ ผู้ใหญ่เกรียงไกรเดี๋ยวนี้ขอพักผ่อนก่อน อาจจะดูไม่ทันบ้านพร้าวก็ได้ แชมป์ปีกายนี้ ขบวนยาวใหญ่จัดเวลาให้ได้ สี่สิบห้า นาทีนะครับคณะกรรมการชาวบ้านพร้าวเหนือ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสผ่านคณะกรรมการทั้งห้าท่าน เพราะว่ากติกาปีนี้นะครับ สี่สิบห้า นาที ขบวนจะยาวจะสั้น ขอให้คณะกรรมการ การจัดสรรคุมขบวน ให้เข้าใจตามกติกา หากพลาดจะเสียโอกาสทันที คณะกรรมการห้าท่าน หนักใจไปที่สุด ฝากอีกครั้งนะครับผู้ใหญ่อุดมศักดิ์พร้อมคณะกรรมการ ให้กำชับเรื่องเวลา และความพร้อมเพรียงของท่าน ความสมัครสมานสามัคคีของท่าน ที่ท่านรับผิดชอบมาอย่าให้เสียโอกาส เป็นอย่างยิ่ง สี่สิบห้า นาทีนะครับสทพล สมพงษ์ธรรมรัตน์ ครับ ให้การสนับสนุน
ฟ้อนที่ดอกจำปากำลังจะผ่านไป นะครับ ก็จะต่อไปด้วยฟ้อนเกี้ยวสาวบ้านพร้าวเหนือ
ครับ นะขอเสียง ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นขบวนลำดับที่ ห้า จากขบวน บ้านพร้าวเหนือหมู่สามนะครับที่กำลังไล่ลำอยู่ขณะนี้ เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับแต่ฝากไปยังคณะกรรมการ ฝ่ายควบคุมขบวนนะครับ สี่สิบห้านาทีเป็นของท่านนะครับ ถ้าหลังจากนั้นจะเป็นของกรรมการ อย่าให้เสียโอกาสนะครับ ประกาศ ประกาศผู้ใดพบเห็นกุญแจรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า นำส่งคืนที่กองอำนวยการนะครับ จะเป็นพระคุณยิ่ง ผู้ใดพบเห็นกุญแจรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้า นำส่งคืนที่กองอำนวยการ จะขอบคุณอย่างสูงนะครับ เงินรางวัลที่เตรียมไว้นั้น ได้รับการสนับสนุน ขอบคุณไปยังเทศบาลตำบลกวนวัน ท่านแสงธรรมศิรินายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกวนวัน นางสาวสุวิมลโอภาสการกุลปลัดเทศบาลตำบลกวนวัน ท่านเอกชัยหัสดีรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกวนวัน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ คณะบริหาร สมาชิกสภาทุกท่าน ขอบคุณไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ท่านยุ ธนาศรีตบุตร ท่านอาทิตย์ศรีตบุตร ท่านสจสมบัติได้แพงพันธ์ พร้อมด้วยสจและสมาชิกทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุน นะครับ ครับ ซึ่งขบวนฟ้อนทำเวลาอยู่ขณะนี้ เป็นขบวนลำดับที่ห้า จากบ้านพร้าวเหนือหมู่สามตำบลกวนวันอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ซึ่งผ่านไปแล้วครึ่งทาง เหลืออีกประมาณสองร้อยเมตรความยาวของขบวน บัดนี้ ดูการไล่ลำอันสวยงาม ของชาวบ้านพร้าวเหนือ ซึ่งมีโอกาสลำสวยงามวันนี้ เป็นครั้งแรก โดยปราศจากฟ้าฝนและลมแดด มีแต่ร่มเย็นเป็นสุขณ บัดนี้ กำลังลำถวาย บูชาขอพร กำลังลำขอพร จากหลวงพ่อพระชัยเชษฐา ให้ดูนางรำชุดเหลืองแต่ละคู่ กำลังไล่ลำ ด้วยความเต็มอกเต็มใจ ด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง โดยไม่เจตนารับรางวัลแต่อย่างใด ขอให้มีขอให้มีโอกาส ได้ไล่ลำ มอบพุทธบูชาถวายองค์หลวงพ่อพระชัยเชษฐา ยังไงรางวัลที่หนึ่งก็อยู่ในใจอยู่แล้วว่างั้นครับ อ่านใจนั่งร่ำเพิ่นนี่ครับเออเออ เพิ่นว่าเอาเต็มที่จัดได้จัดเต็ม ของจริงแสดงสด วันนี้นะครับ คือขบวนบ้านพร้าวเหนือ ร่วมรักสามัคคี ไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน หรือสภทุกท่าน ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ลงมาฟ้อนมาลำกันวันนี้ หลายคู่จริงๆ ความมวลความเสื่อมสร้างให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังตบมือเป็นกำลังใจครับพี่น้องชาวบ้านพร้าวเหนืออีกเทื่อนึงนะครับเย้
สุดยอด